อย่าทำให้ขาดนะ เพราะว่าโอเค แล้วก็ค่อยๆดูสีนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ คำศัพท์โนอาตลกดีนะอร่อยเกินไป อันนี้ทำจากมันในนี่นะ มันที่ปลูกในสวน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเก็บมันหวานญี่ปุ่นกันนะคะ แม่แหม่มจะทำขนมกะหรี่ปั๊บค่ะ นึกอยากทานมากๆเลยค่ะ มันหวานนะคะ แม่แหม่มเคยทำคลิปแล้วนะคะ วิธีปลูกแบบละเอียดเนาะ มันหวานเนี่ยแม่แหม่มจะใช้ยอดนะคะในการปลูกค่ะ ปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็เราจะใช้เวลาในการเก็บผลผลิตเนี่ยแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ 90 วันจนถึง 150 วันค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็แกะได้ที่แล้วนะคะ ก็ขุดง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าดินที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นลักษณะดินปนทรายค่ะ แล้วแม่แหม่มก็จะเก็บหัวหอมนะคะ หัวหอมเนี่ยเป็นหัวหอมม่วงค่ะ ที่ญี่ปุ่นแพงมากเลยนะคะ ขายหัวหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ50บาทเลยค่ะ อันนี้ก็แม่แหม่มก็ปลูกไว้นะคะ แล้วก็เก็บได้หลายเดือนด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่แหม่มเก็บน่าจะสักประมาณเดือน 5ค่ะนะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไส้กะหรี่ปั๊บกันค่ะ ก่อนอื่นเลยแม่แหม่มก็จะปอกเปลือกมันเนาะ แล้วก็หั่นให้เป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่มันหวานลงไปค่ะ พอดีกระทะใบนี้คือกระทะใบที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วนะคะ ก็เลยเอากระทะใบนี้นะคะมาทำค่ะ ตอนผัดนะคะก็จะใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ แล้วผัดให้สุกสวยแบบนี้ค่ะ ตั้งกระทะอีก1ใบนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ กระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยเยอะๆได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้ออกไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปค่ะ เป็นหอมแดงนะคะ จะใช้หอมแขกก็ได้ค่ะนะ ผัดให้เข้ากันดีก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย แม่แหม่มก็จะเอาไปผัดในกระทะใหญ่แบบนี้ค่ะ คือทุรักทุเลมากเลยค่ะ กระทะใหญ่ไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแม่แหม่มจะลงให้นะคะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่นะคะ ตาปืนนะคะ จะหอมมากค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ จนกว่าจะแห้งค่ะ รสชาติของไส้นะคะ จะออกหวานแล้วก็เผ็ดพริกไทยนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆ แห้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามาทำขนมกะหรี่ปั๊บกัน จริงๆอะแม่แหม่มทำคลิปไว้เยอะมากเลยนะ เทคนิคแต่ว่าเราไม่ได้ทำกันนานแล้ว เดี๋ยวมาทำก็สูตรเดิมแหละค่ะ อันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 500 กรัม ถ้าอยู่เมืองไทยใช้แป้งตาว่าวค่ะ แล้วน้ำนะคะ 200 ซีซีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา โอเค ใส่ไป แล้วเราก็คนนะคะ ให้ละลายดีก่อน เดี๋ยวส่วนผสมนะคะ แม่แหม่มจะลงให้อีกทีนะ โอเค แม่แหม่มทำกินเองขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะใส่น้ำมันนะคะ อีก 100 ซีซีค่ะ น้ำมันที่เราใช้ทอดอาหารเนี่ยแหละค่ะ โอเค ใส่ลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมานวด ได้เนื้อประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เราทำแป้งชั้นนอกไปแล้ว เดี๋ยวมาทำแป้งชั้นในนะคะ ก็ใช้แป้งตัวเดียวกันเนาะ แป้งสาลีค่ะ แม่แหม่มก็จะใช้สักประมาณ 100 กรัมนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คือมันต้องดูอะ มันแล้วแต่แป้งค่ะ ก็สักประมาณนี้ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลักษณะเนี้ยโอเคเลยเนี่ย ได้แล้วเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แป้งชั้นใน แป้งชั้นนอก แล้วก็ไส้กะหรี่ปั๊บค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันนะคะ เรามาหุ้มแป้งกันก่อนนะคะ อันนี้แป้งชั้นใน เดี๋ยวประมาณก่อน โอเค ส่วนมากอะตอนที่แม่แหม่มทำขายอยู่แม่แหม่มก็จะใช้แบบว่าเราทำขายเป็นไอ้นี่แล้วอะ <laughs> มันก็จะเหมือนแบบกะปริมาณแบบ ใช้กาวใช้ดึงเอาแบบเนี้ย อันนี้คือแป้งชั้นนอก เราก็ใส่แป้งชั้นในแบบนี้นะคะห่อไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคลึง แป้งชั้นนอกอะมาทำเป็นแป้งโปะหน้าอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะมาคลึงกัน คลึงพยายามให้เป็นแผ่นยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะยิ่งยาวลายยิ่งเยอะ โอเคทำแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแนวตั้ง แบบนี้ พยายามทำให้ยาวๆแล้วก็ม้วนม้วนมา ม้วน โอเค นี่ค่ะม้วนเห็นไหม จะได้ก้อนแบบเนี้ย แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็ตัดออกมาเป็น4ชิ้นค่ะ จะได้4ชิ้นแบบนี้แล้วก็มีลายก้นหอยแบบนี้ เสร็จปุ๊บวางอย่างนี้วางหงาย แล้วก็แป้งโปะหน้า โปะหน้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลึงให้เป็นแผ่น โอเค ประมาณนี้ เป็นแผ่นแบบนี้แล้วลืม เอาน้ำ แล้วก็นี่ไส้กะหรี่ปั๊บค่ะ มาแล้ว นี่แล้วเราก็ดึงขึ้นมา เนี่ยค่ะลายเขาจะอยู่ด้านล่าง ก็ตักแล้วก็ทอดนี่เอกตักใส่ไส้แล้วก็เดี๋ยว จับจีบ ใส่ไส้เยอะๆเลย อุ้ยไส้หอมจัง นี่ค่ะ แล้วก็แตะน้ำ แล้วก็เนี่ย บีบให้สนิท อย่าทำให้ขาดนะ เพราะว่า ถ้าขาดแล้วเวลาทอดไส้จะแห้งน้ำมันมันจะเข้าไปในนี้ แล้วเราก็จัดทรงให้มันแบบดีๆหน่อย มันซูมไหมเนี่ย จัดทรงให้ดีๆหน่อย แล้วเราก็ปั้นเลย นี่ค่ะ ได้แล้ว เห็นไหม บีบบีบ นี่ได้แล้วค่ะกะหรี่ปั๊บ แล้วก็เวลาเรียง ตั้งๆแบบนี้ เรียงตั้งๆแบบนี้นะ นะคะ เดี๋ยวก็จะทอดนะคะ จริงๆเวลาทอดเนี่ยแม่แหม่มจะใช้ กระทะก้นแบบ ไม่ใช่ก้นแบบนี้นะคะ ทอดขายอะ่ะ แต่ว่าเราแค่ทอดกินเนาะ เราก็ใช้กระทะอะไรก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ค่อยๆดูสีนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มกลับด้านเนาะ เพื่อนๆค่ะ เวลาทอดต้องดูน้ำมันให้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าน้ำมันแรงไปอ่ะ แป้งของเราอ่ะ มันก็จะเป็นเม็ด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  ถ้าแบบนั้นอ่ะ แสดงว่าน้ำมันที่ทอดอะค่ะ แรงไป เป็นเม็ดเม็ดหมายถึงที่ผิวขนมนะ ที่มันขึ้นแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนั้นอ่ะ คือน้ำมันแรงไป เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ กะหรี่ปั๊บของเราค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มอ่ะก็จะเอาไว้กินกาแฟพร้อมพ่อแว่นค่ะ เดี๋ยวรอให้พ่อแว่นกลับมาก่อนนะนี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มมาชิมก่อนนะ หิวอ่ะ อยากกิน เดี๋ยวรอกินพร้อมพ่อแว่นอีกทีนึง นี่ค่ะ ใส่ไส้อุ้มๆแบบนี้เลย ทำกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม แล้วมันเราปลูกเอง หอมแดง หัวใหญ่ ปลูกเอง รากผักชีปลูกเอง กระเทียมปลูกเอง <laughs> พักในตะแกรงให้เย็นก่อนค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็จะได้เนี่ยค่ะกะหรี่ปั๊บนะคะ เกี๊ยวสวยๆแบบนี้นะคะ สวยไหม ถ้าเราผสมแป้งแข็งหน่อยอะค่ะ ลายเขาก็จะเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแป้งอ่อนๆนิ่มๆอะลายเขาจะไม่ค่อยมีค่ะ เราก็ต้องปรับ เพราะว่าแป้งของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันค่ะ นี่ น่ากินเนาะ สวยมากเลยเกี๊ยว แม่แหม่มก็กินกับกาแฟ ค่ะ แม่แหม่มนะ เตรียมอาหารเช้าไว้ให้พ่อแว่น แล้วก็เตรียมกะหรี่ปั๊บนะคะ ที่เราทำกันเนาะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะพ่อแว่นกินข้าวเช้าเสร็จกับโนอาแม่แหม่มก็จะทำกาแฟแล้วก็นั่งกินกับพ่อแว่นค่ะ อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อยเกินไปอีกชิ <laughs> คำศัพท์โนอาตลกดีนะ อร่อยเกินไป เนี่ยค่ะโนอากำลังกินสเต็กไก่นะคะ ใส่บ๊วยนะคะ แล้วก็ใส่ใบชิโซะมันเข้ากันมากเลยค่ะ กินกาแฟวินเวย์ค่ะ อันนี้ซื้อกินนานแล้วเป็นกาแฟสายสุขภาพ เพราะว่าวันที่แม่แหม่มอยากกินหวานอ่ะ อันนี้มันเป็นกาแฟที่หวานมันด้วยนะ แล้วก็ความหวานของเขาใช้หญ้าหวานนะคะ ความมันสกัดจากน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็มีผงแปะก๊วยด้วยนะ ผงคำฝอยค่ะ อันนี้เบาหวานทานได้ค่ะ แม่แหม่มก็สั่งให้แม่กับป้ากิน อันนี้สั่งมาจากไทย ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ของเขานะคะ เป็นลูกค้าค่ะ <laughs> อันนี้หอมอร่อยแล้วก็ราคาน่ารักมากเลย แม่แหม่มก็จะกินกับกาแฟ กาแฟหอมๆกับกะหรี่ปั๊บ โอเค มากินกันค่ะ แมวตัวไหนเนี่ย แมวตัวไหนมาหาแม่เนี่ย มีแมวค่ะ ลาเต้ ลาเต้มา เดี๋ยวแม่แบบกินกาแฟ แล้วก็กินกะหรี่ปั๊บเอาไว้ใกล้ๆตัวไหมจะได้กินง่ายๆ อ่ะนี่อ่ะ
เดี๋ยวเพลงให้ที่เราดันเนี่ย ก็มา ถ้ามีไดคอนโอชิชอบนะไม่มีนะ
หัวไชเท้ากำลังปลูกอยู่โอ้ยเพื่อนๆค่ะหวานมันหอมอร่อย
อือหือ
พี่จียืดเส้น
ちょっとあげるから待ってろ。うん。ちょっとชอบนะ
อากาศที่ญี่ปุ่นเริ่มเย็นแล้วนะคะ
วันนี้ร้อนสุดแล้ว อากาศไม่เลยนะ อากาศไม่ธรรมดาหรอกนะ
เฮ้ยมีความสุข วันนี้ลมแรงครับพ่อ
โอเคครับ
ไส้กะหรี่ปั๊บนะคะแม่แหม่มอ่ะทำแช่แข็งไว้ด้วยนะ วันไหนที่อยากกินกะหรี่ปั๊บก็แค่มาผสมแป้งแล้วก็ทำ
อืมอร่อย
แต่แป้งของแล้วแต่นะแล้วแต่ประเทศอะใส่น้ำไม่เท่ากัน แป้งของญี่ปุ่นนะคะ จะเหลว
อืม
เราอะก็ต้องเพิ่มแป้งไปแม่แหม่มทำเป็นอะแม่แหม่มก็จะรู้ว่าความแข็งแค่ไหนอะได้ แต่ถ้าใช้แป้งไทยแป้งตาว่าวก็ตามสูตรเลยค่ะ
อืม อร่อยนะ
มีเยอะเลยค่ะ
ชิโร่กินไม่ได้นะ
อันนี้ทำจากมันในนี่นะมันที่ปลูกในสวน
อืม อืมข้าวกินก็เลยแล้วนะครีมไม่หวานนะ
หวานดี
อืมหวานนะ สักไหมมาใช่ไหม
ที่แม่ปลูกไว้ตรงนู้นนะ พ่อรู้ไหมเนี่ยแม่ปลูกอะไรไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย
พอยิ่งเหนื่อยว่ะไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้เลยว่าแม่ในสวนนะปลูกอะไรตรงไหนบ้าง
ส่วนมีแท่งมะละกอ
เนี่ยถ้าใช้พ่อแว่นนะบอกว่าพ่อพ่อไปเอากะเพราให้หน่อยโอ้โห ชาติหนึ่งอะคงเดินวนไปวนมาวนไปวนมา <laughs> หากะเพราไม่เจอ โอ้ยผักสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มาก
ตอนนี้เดือน10เร็วนะยังเก็บได้ก็เปรี้ยเสียอากาศ
เหรอ
ใช่สิปกติไม่ปกติตอนนี้เย็นแล้วนะวันนี้ร้อนนะถึง30องศา
อากาศปีนี้นะคะแปรปรวนมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ได้เก็บเกี่ยวผักกินผักได้ยาวนานขึ้นนะมะละกอยังแบบ <laughs> ยังอยู่เพียบเลย
อ่ะอิ่ม
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ